เลยเอาเลย
สบายดีสบายดีเด้อ ไปตลาดมาพี่น้องโอ้ยฮ้อนฮ้อนโพดว่าฮ้อน โพดโพดโพด
ได้ไปช่างมากิน
สิได้ยังมายิกมาหย่อย ได้ขนม
สบายดีเด้อจ้า
มาให้ตาเมฆน้องลุงกินนี่
อืมกินแต่ขนมได้มัน
เออ นี่เด้
ใส่กรอบหวาน
จักสิเอิ้นว่าขนมอีหยังวะนี่เขาว่าโดนัทก็บ่แม่นจักสิขนมอีหยังแม่นบ่จักเอิ้น อืม ก็เลยเอิ้นโดนัทหมู่นะ <laughs> สามก้อนสาวพันกีบสี่สิบบาทอืม ซื้อมาสู่ร้านกินอันนี้ก็ใส่กรอก ซื้อใส่กรอกโลหนึ่งแสนห้าสิบพัน แสนห้าสิบพันกับสองร้อยกว่าบาทเนาะ เป็นเงินบาทสองร้อยกว่าบาท ซื้อโลหนึ่ง มาปิ้งมาหยังให้ลูกให้หลานกิน
แม่เอ้ย
นี่ก็ได้ปิ้งตับ
มาเด้อมาเด้อ
ปิ้งตับปิ้งข้างใน
เด้อนะ
มาป้อนตาเมฆ <laughs> จักเพิ่นสิกินบ่หรือบ่บ่ฮู้ดอกให้น้องเมฆน้องลุงกินแล้วฟังเบิ่งว่าสิมากินจัก ซื้อมาป้อนเพิ่น แล้วก็ได้อันนี้จักแม่นหยังบ่ฮู้เอิ้น อันนี้น้ำจิ้ม แม่มอนบ่ฮู้เอิ้น มันเป็นตาแซ่บนะสีหน้ามันน่ะนะนี่ จักเอิ้นว่าแนวใดบ่ฮู้เว้าแบบใดอันนี้ กล่องหนึ่งเศร้าหาพัน
นี่มาเลย
ซื้อสองกล่อง
อ่าเห็นแล้วอยากกินแล้วเฮ็ดบัดนี้เฮ็ดมันอยากเลย
ซื้อสองกล่องหาสิบ นี่นี่เอาตัวนี้ลูกเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนั้นเจ้าบ่เป็นกิน
เฮ็ดบัดนี้
บ่เป็นกินตัวนั้นนี่เอาตัวนี้ อืมอ่าอ่าอ่า
เอ้ามันมีใจ
อ่าอ่า
อยากตกใจ
อยากกินตัวใจบ่อืม อืมกินกินกิน สองกล่องหาสิบพัน ได้ต้นหอมได้มะนาวสิบห้าพัน เออสิบห้าพันแม่นบอกบ่แม่นเศร้าพันเลย
โอ้ย
มะนาวสิบพันมะนาวเศร้าบาท
กินในเบิดเดอร์ก้อนใหญ่ๆนะ
ผักหอมเศร้าบาทพอดีสี่สิบบาทเศร้าพันกีบ มะขามเปียกแป้งนวลแป้งนวลที่ซื้อเมื่อพ่น เมื่อให้ทะเบิ้ลแป้งนวลนี่ฮะ มะขามเปียกเอาไว้กินอยู่นี่ของเฮา ปลาแดก ปลาแดกกิโลหนึ่งสหาพันกีบสี่สิบห้าบาทนี่ก็ซื้อเมื่อพ่น
พ่อ สู
เมื่อให้ทะเบิ้ล หมากเพชร <laughs> เก้าบาท สิบพันกีบ กะปินี่ก็เศร้าบาทสิบพันกีบแอบหนึ่ง พี่เวียดเด้อ แล้วก็ได้มังฮง ตั้งเสือคืออยากตำเนาะ โอ้ยฮ้อนขนาดพี่น้อง มาทนี้รายการแม่มอนไปตลาด ไปเราไปก่อนแล้วมากินตัวนี้โตบัดนี้ ไป มากินเบิ่งด้วยนี่มันแซ่บสำใด แล้วก็ไปเอาอันนี้
เสือ
เอาสุด สั่งออนไลน์พี่น้อง มานุ่งเย็น มานุ่งโซ่คาอีกแล้ว
โอ้มาเอาของมา ไว้ตู้นี่ฮะ
สินุ่งโซ่ขาอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ สุดหนึ่ง ไหลทั้งขาก็จะผ่า แสนสามสิบเจ็ดพัน
บดินเด้อ
สีเขียวอ่อน นุ่งเย็นมันห้อนแล้วดูห้อนมันห้อน นุ่งนั่นนี่แหละนี่ กับส่งพร้อม เป็นสุด งามบ่
สีเขียวอ่อน
<laughs> สีเขียวอ่อน
งามอยู่ดิ อ้าว
แสนปลาย
สิละพ้นสิโต๊ะอะไรเมื่อกี้
ไปไปเอาน่ะมากินมา เอาน้ำสาดมากินอันนี้บาท มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำเด้อบาทเนี่ยซื้อคนละกล่องมากินกับขิง กินกับนางขิงอ้าวปิวไปเลยตรงยางก็ได้ บ่เคยกินแล้วก็เห็นแปลกๆแล้วก็เลยซื้อ มันเป็นอะไร
กินได้
เอากินเลิกของไผของมัน
มันมันก็
ของไผของมันกองไผกองมันมามากิน เบิ่งคักๆเอามาจ้องมึงคักนี่นี่ ทั้งเธอเพิ่นฮู้ นี่เด้นี่เด้เอิ้นหยังนี่พี่น้องนี่แม่มอนบ่ฮู้ว่าเอิ้นแบบใดนี่
มันคือเป็นเหมียงเนาะ
น้ำมิ เออมันคือเมียงแต่บ่แม่นเมียงนี่เด้น้ำจิ้มมันเขาเฮ็ดนี่ น้ำจิ้ม มามากินน้ำกัน กล่องละเศร้าหาพันสองกล่องหาสิบพัน กล่องละสี่สิบห้าบาทเออแม่นเนาะ สี่สิบห้าบาทแม่นเลย แกะเบิ่งแล้วแจ่วมันเนี่ยก็สีแซ่บๆอยู่เครื่องซื้อนะ
เย็นแล้ว
อืมแกะแล้วอืม น้ำจิ้มมันแซ่บ ก็เลยซื้อ
กินบ่แม่
กินบ่เป็นดอก กินบ่เป็นดอกแต่แม่กินบ่เป็นดอก
นี่เอาตัวนี้ให้
เลยเอาตัวนั้นนะให้
ปังน้อยๆเอาดีเลย
อืม
นี่จะไปถิ่มได้แหละ
อย่าไปทิ่มเด้อกินเด้อ
บ่ไว้ใจดิ บ่ไว้ใจเฮานะ
บี้ให้บี้ให้
อืม อาปาก อาปากกิน
บ่กินฮะ
จะไปลิ้นนี่เบิ่ง
บ่กิน อยากได้หยังเลยบ่ บ่เอา นี่เอากุ้งบ่บ่กุ้งนี่
เอาภาษานี่
โอ้ยบ่เป็นกินดอกเออบ่เอะเอะเอะเออ บ่กินมันมีผักมีหญ้านะบ่นี่ กินได้ได กินผักเจ้ากินบ่เป็นดอก
อืมแซ่บอยู่
อืมแซ่บนะนะ
คือแจ่วอันกะจีปาเต้เลย
รสชาติมันฮะ
อืม
บ่เคยซื้อกินจักเถื่อเห็นแปลกๆแล้วมากินลองเบิ่งหน้าวะ แซ่บนะ
แซ่บ
อืม แซ่บ
เจ้าเห็นอยู่เหรอ
ตลาด
อืม
อาก็เห็นมื้อนี้แล้วนี่นะ ผู้เทื่อก็บ่เห็นดอก อาก็เห็นมื้อนี้ ยังเหลือสามกล่อง เอาสองกล่อง อ้าวผลบ่
เฮ็ดสิออกบ่จัก
ไปเพิ่งออก
อืมแซ่บอะไรนี่แม่เออ
อืม
มันมีขายอีกซื้อมากินอีกก็ได้อันนี้
แซ่บ น้ำจิ้มแซ่บแล้วแซ่บแล้ว
อืม
พอมีหยังบ่แซ่บก็เห็ดแจ่วบ่แซ่บ แจ่วใช้จังดึง เพราะกินได้หลายอันเนาะ มันหลายเนาะพอกินอยู่แล้ว ตัวนี้ไม่กุ้งตัวนี้บ่มีกุ้ง กุ้งกุ้งแป้งแล้ว มันกุ้งแค่
<laughs> ช่วยเบิ่ง อืม กินไปกินมาผัดเผ็ดเป็น มันเป็นเกี่ยวซีฟู้ด
มันห่อน คือน้ำมะพร้าวกัน เป็นเปื่อยหมด
ฮะ
เป็นเปื่อยหมดน้ำมะพร้าวนี่กัน
โอ้โห
ไปนั่งหาเงิน เปิดสิได้พอแห้ง เขาตลาดกันเขาเลิกหมดนะ เขาก็สร้างเห็ดนะมีผักสลัด มีหมังหงมีฮอนดอกมีกระหล่ำ นี่ กินผักอะไรนะมันกินยังดอก น้องอันนี้กินแค่ ตกนะกูว่าผลเอ้ย ห่อนเด้อ กินไหมตัวนี้ เอาไหมตัวนี้ อิ่ม ไปเลย กินตัวนี้ นี่เนี่ยก็อิ่มเลย มันหลายอัน
กินผักก่อน
โอเคเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ลาเด้อ <laughs> บาย